มาตามตัวเลขแนวทางจากพ่อแหวงพ่อตาแสวงค่ะ
ได้
อืม
เลขเพิ่นเข่าเนาะค่ะ
เข้าตัว
โอ้เข่าคัก
พ่อมานบ่จ้าได้น้ำพ่อบ่บ่ได้คนตา
แล้วสิเขียนใส่ดิไปครับ
เขียนแล้วมันนั่นเขาว่าขายให้
เอาวันนี้เอาไหมค่ะวันนี้เอาไหมเพิ่นบ่เศร้าขายง่ายดอกพ่อ
เอาไม้จ้า
เรียกเรามันสี่หางวดแล้วเขาต่อ
สี่หางวดเขา
อืม
ติดกันเลยบอกคุณพ่อ
หัวก็ติดแล้วเนาะ
โอ้ย
แล้วลังเทืองกับบาทสองเทือ
เขาบอกเอา
ค่ะ
บาทสองงวดแล้วก็เขาเลยเรียกเราน่ะ
ที่ งวด
ค่ะ
เว้นงวดสองงวดก็เข้าเข้าอย่างนั้นคันเข้าก็เข้า
แต่เลขคำนวณมันก็แบบนี้แหละค่ะพ่อ
ในคำนวณเราเด้
ให้ว่า ให้ว่านับหลงเนาะพ่อเนาะถูกจนนับบด
โอ้ยเราติดนี่บ้านเราในเสียง
หืม
แต่
ฟัง
ค่ะ
เสียสั่งสั่ง
ถูกหลายก็ลดว่าง่ายๆเนาะค่ะ
ถือหลายก็ลดของเรา
ค่ะมื่อนี้ก็สิมาตามต่อพ่อสิได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ
อืม
สิได้มีเวลา
ว่าเราได้คอตลอตเตอรี่ใบหนึ่งบอก แบ่งเข้าเจ้ากูละอันตัวน่ะ
เนาะเพิ่นก็ซื้อน้ำเหล้าเพิ่นก็ได้เบิดละสองพันนั่นล่ะ
อืม
คู่จ้อยหมองขายแตงมันข้างเขามาเนี่ย
ขายยัน ตัวเดียวกันคือกัน
นี่มัน
ค่ะ
ลูกเต้าเขาโทรมาเอาแต่เมื่อคืนเนี่ย
ซื้อเบิดซื้อหาแล้ว
บ่
เฮ็ดแล้วแม่นบ่พ่อได้
เห็นเห็น
เขานำ
ตัวใด
แล้วเห็นแล้วเห็น
หมดแล้ว
นำเบิดเร็ว
แล้ว
ค่ะ
โชคดำตาพะนาทุกคนได้น้ำจากเทียได้พันพากันเอาไปซื้อแล้วเด้ลูกไปไปซื้อเบิดแล้ว
อืมได้แล้วได้ไปซื้อไว้แล้ว
ซื้อล้นแล้วมามันสิเป็นเลขเต็งเขา
นี่แล้วผู้มาก่อนหมูเสีย เลี้ยงเหลืองนี่แล้วว่าจะ
เออ เอาตาเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยเห็นแล้วบาดนี้ลูกหลานก็อยากได้คือกัน
พ่อได้คักแล้วบ่วันนี้
เอาคนเจ้าเลยอย่าเอา
ได้หยิบ
ยิบ
คนอื่น
จับไว้แล้วบ่ค่ะ
ไว้ข่อยยังบอกตัวน่ะ
ได้เหรอยิบมาด้วย
ทำมดเลยล่ะแดงๆหัวแดงๆ
สมมุติน่ะ นี่นี่นี่ขาวๆน่ะ
ตาเจ้าอย่าไปแลน้ำเหล็กพื้นเหล็กเจ้าเขาปานนี่ให้เขาเล่าคนเด้
นั่นอันนี้อยู่บ่เตอ
ค่ะ
โอ้ยข่อยสิยอมเศร้าแล้วว่าซั่นแล้วว่าเล่นเลขเจ้าของไปเขียนให้เมียว่าบ่ซื้อให้บาดน่ะ
มาเล่นหนึ่งเด้อน่ะอืม
งวดนี้เราเล่นนะเล่นหนึ่งบ่
โอ้วันนี้ได้หลักหนึ่ง
เล่นหนึ่งร้อง
เด่น
เดือน
สาม
หนึ่ง
หนึ่งเดือนหนึ่งร่องสาม
เด่นหนึ่งรองสาม
มันข้างแรมบ่งวดเนี่ย
ค่ะ
แม่น
ข้างแรมแล้วว่า
โอ้นี่คุณพ่อเฮ็ดไว้แล้ว
เราเฮ็ดเรียบร้อยเด้อ
ตัวน้อยเถอะเนาะพ่อเขียนตัวใหญ่ๆอีกได้
หืม ใหญ่
ก็เขียน
บ่เนาะ
บน
ให้ไหมนะคะพ่อ
เขียนตัวใหญ่ๆให้ลูกแน่จ้ะ
ตาเขียนตัวใหญ่ด้วยเห็นไหม
เออ
ผู้ซอย
ผู้ซอยเด้อน่ะเขียนตัวใหญ่ลูกพี่หัวหน้าใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทั้งหมกพี่ทั้งหัวหน้า
อืมต้องลูกพี่ใหญ่ล่ะ
หัวหน้ากับเมียนติหัวหน้าใหญ่
อืมหัวหน้าใหญ่กันแม่น
คุณป้าเราสิลอกตัวใหญ่
เอิ้นอาจารย์รถ
อาจารย์อาจารย์ใหญ่รถแล้ว
อาจารย์ใหญ่รถแล้ว
จานใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่ๆรถพ่อ
จาน ว่างเด็กว่าได้กับคนอยู่ร่วมกันเข้าใจกันแล้ว
ค่ะ
ๆนั่นเลขสามโตวมันบ่ค่ะพ่อ
ครับเจ้าของมักเด้คือ
อืม
ได้ล่ะ
ว่า
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
คุณพ่อขึ้นมาเขียนทั้งนี้ได้บ่ค่ะ
บ่เรานั่งเขียนเหมือนกัน
อ๋อมันตะอ๋อ
อืม
มันตำเนาะ
แต่ว่าเราเขียนแล้วลูก
เด็กๆกินเขาวไว้ซุ่มนั่นกินนั่งกินนี่นี่เลย
ลูกเอาไปซื้อ คอยมานอน
อ๋อค่ะ
คอยฟันเห็นเด็กน้อยสอง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
มันคนเตี้ยคนเตี้ย
คนขึ้นกกไม้สิขึ้นไปกัดกันเทิงกกไม้
เลขมันสิขึ้นตัวหนึง
ถามว่าเป็นหยังค่ะ
ข่อยเลยว่าเอาค้อนมาแม่จะเอาค้อนให้ยืนถ้ามันขึ้นไปล่ะมึงตีมันไล่ลงมาเด็กน้อยสองคนไล่กันขึ้นกกไม้
เอาเดี๋ยวสิ ยับไปใกล้ๆเด้อพี่น้อง
แต่ว่าเลขมันสิขึ้นตัวขึ้น
แม่นสิบสอง
สิบสองเหรอหรือว่า
สองหนึ่งหนึ่งสอง
สองหนึ่งสองเลขเรามีดิ
ไปช่องคุณตาเนี่ยเป็นแต่นอนเล่นดีไว้ย
กกไม้เป็นหนึ่งนี่เด็กน้อยสองคนนี่
สองสองบ่
ทำแล้วมันไล่กันขึ้นกกไม้
เอาเลขเราก็มีอยู่บ่สองสองสอง
ลูกข่อยเอาไปซื้อแล้วบานี้มาข่อยลงมาฝันกลางคืนเมื่อคืนนี้ รถว่าอัน
ยายว่า
เด็กน้อยไล่กันขึ้นกกไม้ข่อยเลยว่าให้เอ้า
เราเขียนถ้าเอาไม่อีกแล้วเราเขียนบ่ นั่นนั่น
สู้ไล่กันขึ้นหยังขึ้นไปสูงสูงมักละขึ้นสูงสูงมันสิท่านขึ้นน้ำไก่อันท่านข่อยคือเก่าพะนะเอาสันค้อนพะนะเดไม่ให้เขา ตีหน้าผากมันเลยนะมึงพะนะบอกเขาน่ะบักโอแล้วมึงเอื้นยายพะนะบาทเนี่ยแม่รู้เมื่อสับ
ฝันบ่แม่
ฝัน
ฝัน
ซื้อเลขแล้วเนี่ยค่ะอันแล้วเลข
ฝันดีเลยเด้อคุณแม่
โอ
ให้ลูกซื้
บัดนี้
้ยซื้อเลข
อ
ซื้อชุดนี้บ่แม่
ซื้อแล้ว
ลูกสาวซื้อแล้ว แม่ตู้หรือฝันอยู่ทั้งพี่
หมู่บ้านนี่ผม
ค่ะ
อืม
เอาไปบ้านลูกหลานภาพบีบเอาน้ำประตูไปซื้ออีก
ฝันว่าเด็กน้อยสองคนขึ้นกกไม้ ขึ้นสิไปขึ้นไปกัดกันท่องกกไม้ยายเลยว่าจะมึง
จับให้จังหวะนะ
ลังเกลือมันก็สองงวดมันมันบ่เข้าเลขเล่านะ
ขึ้นสูงสูง ขึ้นสูงมันก็ขึ้นได้น้ำข่อยคือเก่าพะนะเด็กน้อยว่าน่ะ
เลขล็อกเล่านะ
ขึ้นสูงก็ขึ้นน้ำเลยคือเก่าพะนะเอาค้อนพะนะบานเดเดไม่ค้อนให้ลูก
กะซุ่มมานี่นี่เพิ่นว่าพาไปแน่ตู้เยี่ยมว่าเดี๋ยวไปพาไปดอกเลยบ่พามาหาประตู
เอาไป ไปเบิ่งข้างนั้นบัดนี้คุณพ่อโชว์ให้แล้ว
สู้แล้ว
นี่ค่ะ
ได้แล้วยัง
ค่ะ
ตัวน้อยตัวใหญ่
โอเคเห็นเราละค่ะพ่อ
เดี๋ยวเด้อคุณพ่อเด้อ
บ่
ยับออกไปนะ
เดี๋ยวค่ะจะซูมเข้าไปอีก
พูดก็เจออยู่ใน
อืม
นั่นเพิ่นระบาดเห็นบ่เลข
เอ้ยงามค่ะพ่อ
โอ้ ย
สามตัวหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปด
แต่ว่าถ้า
เด่นหนึ่งรองสาม
ถ้าซ้อนยังที่มันสิเล่นได้สามประตู
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเหลือก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งคือแบบนี้นะมันซับได้สามประตู
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
มาให้เอาจุคุยเฮ็ดได้หลายมันมาจังสี่ก็ได้จังสี่ตัวสั่นแล้วว่ามัน
ก็เฮ็ดตามสูตรเนาะพ่อเนาะ
โอ
ตามสื่อเนี่ย
้
ได้เฮ็ดตามสูตรเรา
กลับบ่พ่อเลขเนี่ย
แล้วก็สิกลับ
กลับตัว
กลับบ่จ้า
กลับเราให้กลับตัว
กลับกลับกลับกันไว้
กลับเราเฮ็ดกลับกันไว้
เน้นให้ตัวใดคุณพ่อ คุณคุณพ่อเน้นตัวใดครับ
มีตัวเน้นบ่ค่ะตัว
หนึ่งสอง
ตัวเด่น
หนึ่งสองเพราะว่าโอ้เขากับแม่ฝัน
ฉันพาเด็กน้อยขึ้นกกไม้สอง
เดี๋ยว
เราเด่นสองเลขสองเรามีแตะไดเรา
คนเป็นยังไง
เป็นเลขบนตัวนี้
เฮ็ดออกมา
แม่ก็เลยว่าล่ะขึ้นไปสูงสูงๆอีกแล้วพะนะบอกเขาน่ะ
สองหนึ่งบ่ยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
บัดลง
ครับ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 
เดี๋ยวนะ
มันสองหนึ่งด้วยเราให้
อืมสอง
เนี่ย ตัวตัวสูตรเทศอ่ะ
อ๋อนั่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีเนี่ย
เนี่ยสูตรเฮ็ด
เนี่ย
อืม
หนึ่งสาม
สองหนึ่งหนึ่งสอง
โอ้สองหนึ่
มันเบี่ยว
สอง
เออนี่เนี่ยเนี่ยมันมีอยู่จากประตู
พ่อแย่งมาอีกค่อยสิบ่
หนึ่งหนึ่งเนี่ยเจ็ดนี่ก็มีสองตัวจังหวัดน่ะนะหนึ่ง
โอ้จังว่ามันเด่นนั่นล่ะติ
ครับครับจังหวัดซ้อนนั่นน่ะคันสามตัวมันเป็นเลขซ้อนได้นะ
ค่ะ
เนี่ย
เอาผู้ใดครึ่งลึงลึงเฮ็ด
ลูกก็
ค่ะพ่อวงกลมตัวเด่นของพ่อให้เนี่ยค่ะ
หึ
ตัวที่พ่อเด่น
นี่ นี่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 
เป็นใต้
ขีดขีดเส้นใต้เอาปากกาแดงขีดให้เพิ่นเห็นชัดๆเลยค่ะพ่อตัวเด่นเนาะค่ะ
โอ้
เน้นอย่างนี้
เออไปเบิ่งเลขน้ำพะไยก่อนบัดเดียว เขามาเบิ่งด้วย
นี่นะคะ ตัวเด่นเด่นก็มีตัวเดียวหนึ่งสอง
ห้าประตู
โอ้คุณพ่อก็เอาตัวร่องมาใส่ตัวหนึ่ง
นั่นน่ะเอาเอาไอ้สามมาใส่หนึ่ง
ตัวสามมาใส่คือตัวร่อง
ครับ
ให้ได้ว่าให้
นั่นน่ะ
หนึ่งสามโอ้นี่เนาะค่ะ
หนึ่งสามนี่
เด่นหนึ่งรองสามคุณพ่อเราก็เลยจับใส่กันเลย
ออนี่ล่ะตัวตัวตัวสูตรใหญ่ๆนี่มันบ่มีสาม
ค่ะ
ค่ะ
มันมีอยู่ห้าคู่
มันตรงบ่มันตรงกับอันเจ้าเบิ่งในสมุดเจ้าบ่
มันมีอยู่
มีดิเขาเราเบิ่งวันนั้นวันนี้มันสิตรงกับอยืด
เด่นหนึ่งรองสามนะคะไหนน้อยหนึ่งเด้อเลขคุณตา
เบิ่งในสมุดเรา
ถูกจนนับหลงนะคะ ให้ว่าทางงวดว่างหันเจ้าเมื่อบ่อันนี่ได้เฮ่ให้ว่าป้าอย่างนี่ม่วน
เบิ่ง
แต่ก็ม้วนแล้วล่ะค่ะ
เออแต่แต่คุณพ่อกับม่วนแล้ว
ก็ไปให้
ขอยลง
อุดรก็บ่ได้เราก็บ่ได้
ค่ะ
ผู้เจ้าของสวนยางได้ลอตเตอรี่สองใบสองตัว
ค่ะ
ว่าได้สี่
เอางวดนี้มาตามเนิ่นๆฝ้าวหยิบจับลอตเตอรี่ค่ะ
สองใบ
คิดว่าน่าจะหาท่านอยู่เนาะค่ะ ยังมีเวลาอยู่นะคะลอตเตอรี่ฝ้าวหยิบจับเด้อค่ะ
จานแสวงเขามาดูเด้อจานแสวง
คุณพ่อเราการันตีให้เลยนะคะ ว่าเขาดูเนาะค่ะ
บ่ต้องถามว่าถูกมาแล้วจากงวด
บ่แม่นน้ำหนึ่งเด้อ
นับบ่
น้ำหนึ่งเขาจับเด้
อันนี้เลขคำนวณ
อันนี้คำนวณค่ะ
ท่านตาแสวงวันนี้ถือดังก็สิบ่
บอค่ะ เป็นเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
เสียเราไปเสื่องแล้วบ่ไหวแล้วเขา
สิบ่ได้ไปไว้ทำบ่พนาตูน
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
ยาง
ประตูเขา
บ่ได้ดังถึงขนาดนั้นดอกคุณพ่อ
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
แสดงเราไปเสื่องแล้วผมก็ย่าน
โอ้ยเพิ่นบ่หยอกเพิ่นบ่หยอก
งวดหลายสิบ่ได้เอาไปเสี่ยงหมอเขางวดนี้แตกตัวพะนะ
เว้าม่วนกันซื่อๆดอกค่ะ
ค่ะ
แตกคักๆพะนะ
เอาขอให้มันถือเถอะเนาะพ่อกับแม่เนาะ
โอ้ย
ขอให้มัน
เออมันถึงเนี่ยทุกข์แห่งจนแห่งลำบาก
ขอให้
งานการก็ให้หายากเนาะค่ะ
ให้ออกจากป่าอย่างนี้ดอก
ดีก็หมู่เพิ่นโชคหมานน้ำเนาะแม่เนาะ
ตอนแล้วแก่แล้วมันบ่ได้
ขอให้ FC เพิ่น
มันมีโศกน้ำเพิ่นกัด
FC เพิ่นมา
ค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันงานการมันอึด
แม่นี่ดิอึด
บอกแล้วถ้าได้หัวรักหมื่นขึ้นก็จะเอาหัวหมูไปถวาย อันนี้บ่ได้รับหมื่นกับที่น้ำแดงแล้วถวายเพิ่น
น้ำแดง
ที่ไปถวายอยู่ไสล่ะคุณพ่อ
พูด
พูน
อยู่ทางไหน
ในหัวสวนพุ่น
ในดงในป่าพุ่นน่ะ
อ๋อภูมิเพิ่น
อืมมีมี
ชุดๆพุ่นน่ะ
เพิ่นสุกให้ได้เพิ่นสุก
หมอง
โอ้มีพุ่ม
ใส่
ค่ะ
เพิ่นซอย
พุ่มอยู่นี่แมันบ่พ่อ
มีมีมี
คันน้องซื้อแล้วเฮาสิไปเว้าเพิ่นงามมือเลขสิออกจังมือเนี่ยยามมื้อ
โอ
ตัดไม้ไผ่ออ้กจากไหอยู่มื้อนั้นโอ้ยบ่ได้กินดอกเด้อหัวหมูบ่ได้สบายดอกว่าซั่นเนาะ
เช้าเฮาสิไป ความฝันก็ถือได้ย้ายถือมาหันเก้าพันพุ่น
ได้กินก็ได้กินน้ำ
ค่ะ
งวดก้อนก็ห้า
เตรียมน้ำแดง
แสดง
พัน
น้ำแดง
ว่าภูมิดี
งวดแต่ก้อนหันตัวนี้ก็ถือเท่า
อืม
ค่ะ
ไหร่เหรอสี่บ่ถือเท่าไหร่เหรอ
ชุดก้อนเนี่ยชุดก้อนเนี่ยเก้าพัน
เอามักน้ำคุณตาก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ห้า
สามพันสองพันสี่พันอยู่หั่นละ
ห้าพัน
โอ้ถือมาสุงวดเนาะค่ะ
นับบ่ได้
บางหันกับหมื่นมากวันนี้ก็เจ็ด
ค่ะ
สามงวดอยู่เลย
โอ้ยเพิ่นให้มาทุกงวด
อืมบ่เหลือเงินดอกไปใจดี
โอ้
เนาะค่ะ
ใส่กินกัน
ยได้ยินแต่ซื้อนั่นแหล้วมันลูกหลานหลาย
ลูกหลานนี่ยางยังมาเต็มเบิดนี่เนี่ยมาดำปื้อๆเรียกพร้อม
น้ำ น้ำเลขประจำต้นเต็งอยู่ว่าสองงวดว่ะ
อืม
เอ้ยมาดาวซะเนอะเลขเคล็ดเลขเจะคล้าของอยู่บ่เข้า
เขากัน อันถือมือนึงตาติแกคนละร้อยละร้อยแล้วเขาโอ้ยคนอยู่นี่หลายๆทั้งผัวทั้งเมียเขาเอาหมดแตกตึงตึง
มาให้เอาละ เลขเจ้าของเขามันยังคือบ่ซื้อเลข
ไม่
บาทรุ่นแห่งสิถือกหลายเนาะ
เจ้าของ
เขา
คุณพ่อ
โว้ย
โห่เด็ก
แจก
สาธุ
น้อยลูก
ไปแล้ว
สมความเว้านะครับ
หลาน
จ้า
สมความเบ้าถือก็ก็โห่สันเด็กน้อยอ่ะตาตาตาตัวเออ
ฟังเสียงโห่ว่าสันมือเลขออกอ้ายเขาก็เฮ็ดงานงานโห่
โอ้ก็สิ กล้องทท่วมป้าอย่างเนาะแม่
เอา
ไม่
เนาะ
ลูกเต้ามามาฟังอยู่นี่เบิด
ได้ยินแหละ
โอ้มันรุ่นอยู่
มาฟังนี่ลูกเล่า
ปัจจุบันมารุ่นอยู่นี่มวน
นี่
โอ้ยอยากมารุ่นน้ำเนาะ
กุ๊บ
เต็มไว้แล้วเต็ม
แม่เนาะ
รุ่นน้ำ
ไว้แล้ว
กิน
เด้
อยู่นะ
ตำบักหุ่งกินแกงเส้นก๋วยเตี๋ยวซื้อไม่กินกุ๊บกันอยู่นี่
โอ
ค่ะ
บ่จัก้ลูกเคยลูกสาวหรอกคอนกันเรื่อยๆเนี่ย
อืมมาเบิด
มัน
ลูกหลาน
ค่ะ
ไกลมากว่าได้
ลูกสาว
อยู่ไสแม่
มารุ่นกันโฮ้โฮ้แต่ตึงๆไง
อยู่พี่บุญลากพุ่นน่ะ
บ่ธรรมดานี่
เอาค่ะท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับ
แต่อีกในมันมั่ว
มาดีเนาะ
ชมรับฟังเนาะค่ะ
แจ้งไป
คุณตาแสวงหรือว่าอาจารย์แสวงเพิ่นกะเป็นสูตรคำนวณนะคะ เพิ่นกะให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะผิดถูกกายาวากันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบกะเลื่อนผ่านนะคะ ถ้ามักถ้าชอบตัวเลขน้ำคุณตาแสวงเนาะค่ะกะให้พิจารณาเบิ้งนะคะ
เบิ่งข้างหน้าด้วยเบิ่งข้างหน้าด้วย เห็นอยู่บ่
เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ และทุกๆ ครั้งค่ะก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสุดท้ายท้ายสุดนี้คุณตามีหยังจะเฝ้ากับ FC บ่น้อค่ะ
เอ้ยเสี่ยงดวงไปชนะมันใจดวงเขามี
ค่ะก็อยากให้ถือทุกคนแหละเนาะพ่อเนาะ
เอ้ยให้ใคร
คนน่ะ
ได้ทุกคนนั่นละ
ค่ะ
ไปเฮ็ดมามันก็ออกมาจังซี่วางที่ก็
มัก มักน้ำคุณพ่อก็เอาเด้อพี่น้องเด้อคันบ่มัก
นะ
เลขคำนวณ
ก็ผ่าน
บ่มากบ่มักก็บ่ต้องเล่น
ค่ะ
ค่ะ
แต่มากก็เต็มใจแล้วค่อยเล่น
ค่ะ
ค่ะ เป็น
กับ
น้อย
แนวทางเนาะพ่อเนาะ
ผมก็
น้อยหลายบ่ก็บ่ว่าดอก
จ้า
ค่ะ
อืม
สามารถกะเล่นกับผมวาง
อืม
ค่ะคันมักก็เล่นคันมักก็เอาบ่มักก็ผ่านถือพิษก็อย่าว่าให้
นั่นก็ นั่น นั่น นั่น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 
พ่อเราเด้
อืม
อเราก็เฮ็ดมาเองซื้อเอง
ให้ลูกให้หลานอันนี้เข้ามาขอเนาะค่ะเพื่อจะมีโชคน้ำคุณพ่อนะคะเอาก็ขอบคุณคุณพ่อแสวงนะคะ
ค่ะ อันนี้มาขอเนาะ น้ำเล่า
อาจารย์แสวงเนาะค่ะหลาย
เอ่ออาจารย์แสวง
ๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางในงวดวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณ
ับครับ
ให้หมานเด้อทุกๆ
ค่ะ ค่ะ
ให้โชคให้มัน
โชคมันมัน
คนเด้อ
ให้ร่ำให้รวย ให้พ้นทุกข์พ้นยาก
ให้เขาเด้อเลข
ค่ะ
ครับ
อาจารย์แสวงเนี่ย
สมมาตั้งใจมักไก่
ค่ะ
เดินทางไกลปลอดภัย
ให้ถึก
สาธุ
สาธุ